หัวจะปวดอีกแล้วคุณผู้ชม ล่าสุดมีข่าวช็อกข่าวที่รู้แล้วแบบอึ้งหัวฟูไปเลยค่ะ
สรุปประเด็นร้อนคู่รักดาราผัวเอียงซ้าย สามีนางเอกดังซุ่มมีบ้านเล็กเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการให้เหล่านักสืบออนไลน์ได้ทำงานหนักอีกระลอกแล้วนะครับผมหลังมีข่าวหลุดจากวงในครับว่าสามีสุดหล่อของดาราสาวชื่อดังนะฮะแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยเรื่องแดงเมื่อไหร่เตรียมอึ้งได้สาวน้อยบ้านเล็กเพียบพร้อมเอ่ยชื่อจะช็อกเพราะไม่ควรเป็นบ้านเล็กผู้ลงหัวปักหัวปั๊มไม่เกรงใจภรรยาส่งคนตามเฝ้ากลัวคนมาจีบสาวน้อยสามีมีภรรยาเพชรอยู่ในมือแท้ๆกลับปล่อยให้หลุดมือไปเรียกได้ว่างานนี้ผู้ที่ถูกจับเป็นเป้าสายตานะฮะก็ตกไปที่สามีของคุณชมพู่อารยาครับผมและสาวที่ถูกโยงปมว่าเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยนะฮะของทางหนุ่มน็อตนั่นก็คือคุณแทนธนัชชานั่นเองซึ่งอย่างไรก็ดีงานนี้ฮะอยากให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะเนื่องจากตอนนี้ครับผมเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงแค่ข่าวลือเพียงเท่านั้นนะฮะ